สวัสดีครับผม Xcrosz วันนี้จะมาหาอะไรกินเกียนทำใน Battlefield สาม กันครับ อยู่ในโหมด Multiplayer นั่นเอง อ่ะ ไม่มีอะไรทำ อยากจะมาเกลียน <laughs> เกลียนในที่นี้ก็คือมาให้เขายิงฟรีนั่นเองครับ มาให้เขายิงฟรี ประมาณนั้นมั้ง เพราะผมก็เล่นเกมนี้ไม่เก่งว่ะ แต่ก็อยากจะลองดูสักนิดนะครับผม เมื่อกี้เห็นคนวิ่งผ่านไปแวบๆ นี่ไง โอ้โห นี่ไง มาถึงโดนเก็บก่อนเลย เอ็น หนึ่งหก เอ สาม รู้สึกว่าเราจะอยู่ฝั่งรัสเซียนั่นเองนะครับ แต่ทีมเราก็นำนะ ทีมเราก็โหดอยู่เหมือนกัน อ้าว ลงไปนอนเฉยเลย เรา เราไม่ได้ฆ่านะครับ ใครฆ่าไม่รู้ครับ ได้ยินเสียง sniper จากที่ไหน ผมต้องใส่หูฟังเต็มหู ไม่งั้นเราจะไม่ได้ยินเสียงเท้า เสียงปืน เสียงระเบิด เฮ้ย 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 มีคนมา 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 โอ้โห เอา อาร์ พี จี ยัดคิดได้ยังไง เราปาระเบิดไปก่อนครับ เหมือนจะไม่โดนใครเลย ระเบิดลูกเมื่อกี้ ตกใจ โอ้โหเอ้ยกำลังจะได้ยิงแล้ว โดนไซก้านะครับ ปืน shotgun สอยเข้าไปเต็มๆ เอาไงดี เหมือนด้านนี้จะเยอะนะ โอ้ย มาเบียดอะไรเราเนี่ยนาย นายมาเบียดอะไรเราครับ เฮ้ย มีคนมา โอ้ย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 ช่วยด้วย ผมสู้เขาไม่ได้ ผมกาก โอเค ได้คิวตัวหนึ่งก็ยังดี ผมสู้เขาไม่ได้ครับ ผมกากครับ รู้สึกว่าข้างหลังผมจะมีหนึ่งตัว โอเค เราสอยตัวนี้ไปก่อนหนึ่งตัว แล้วก็วิ่ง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 หลบก่อน วิ่งหลบดงตีนกระสุน ทั้งดงตีนทั้งกระสุน โอเค มีคนมาหนึ่งคนครับ เรากำลังจะวิ่งเข้าไปสวน โอเค engineer หนึ่งนายหนึ่งนายหนึ่งนาย engineer หนึ่งนาย โอเค ผม kill ไปแล้วครับ ผมได้ เอ เค ไปมาหนึ่งร้อยก็มากล็อกกล็อกกล็อก เมื่อกี้กูยิงใคร หล่นหล่นผมหล่นครับ โทษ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  เฮ้ย มี sniper อยู่ด้านบนครับผม ผมพยายามจะสอยแต่รู้สึกว่าเขาจะนอนซึ่งทำให้ผมยิงลำบากนะครับ ผมจะวิ่งออกมาซ้ายสุดนั่นเอง ซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุด โอเค ผมเห็น sniper โอเค ผม headshot ไปแล้วครับผม รู้สึกว่าจะมีอีกหนึ่งคนมา ผมเห็นแวบๆ โอเค ซึ่งไม่น่าจะได้ kill ครับ โอเค พยายามปีนขึ้นไปอยู่ เฮ้ย มี นี่ไง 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 โอเค สวยงาม เฮ้ย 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 โอ้ย sniper sniper งานเข้าแล้ว ผมสู้กับ sniper อยู่ตอนนี้ผมต้องโดดซิกแซกครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ผมสู้กับ sniper โอ้โหเว้ย โดนอะไรวะ เอ็ม สอง สี่ ศูนย์ บี โดน support ยิง เฮ้ย เฮ้ย เจอโจทย์ เจอโจทย์ โอเค kill แล้วหนึ่งตัว เจอโจทย์ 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 โอ้โห จากโดนยิงจากด้านข้างครับ จุด ซี ซี Magnum ที่ผมโดนต่อยไปเมื่อกี้ เออ เฮ้ยหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว โอเค ตายแล้วเรียบร้อยครับ รู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์นี้จะมีคนไทยเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนไทยหมดเลยนะครับผม ซึ่งอาชีพที่ผมเล่นหรือสายที่ผมเล่นก็เป็นเอ่อ Medical เป็น Assault นะครับผม เป็นเป็น Assault ไม่ไม่ใช่ Medical มันมันมันเป็นหมอนั่นแหละครับ แต่ว่าใน Battlefield เนี่ยจะเรียกว่า Assault นั่นเองนะครับ และปืนที่ผมใช้ก็คือ เอฟ สองพัน นั่นเอง เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาเป็น เอ อี เค เก้าเจ็ดหนึ่ง บ้าง เขาบอกว่าปืนนี้เนี่ยเห็นจากผลโหวตแล้วก็ถามเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ปืนนี้เป็นปืนที่ดีที่สุดในสาย Assault แล้วเลยครับ เอ อี เค นะครับตัวนี้ ตื่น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 มาช่วยรบก่อนอย่านอนอย่านอน อะไรเรายิงเพื่อนเราทำไม ตื่นตื่นตื่นอย่านอนอย่านอนมาช่วยรบก่อน โอ้โห โดนใส่ เก้าสิบสอง เค สอยไปเต็มเต็ม Engineer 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 เล่น shotgun เฮ้ย มีคนลงไปนอน นายทำเพื่อนเรา นายทำเพื่อนเรา เอ้ย ไม่ตายว่ะ กล็อก เอาก๊อกสอย เอาก๊อกสอยตูด อุ้ย ไม่ได้ค่า ได้แค่ assist กับ suppression นั่นเอง suppression ก็คือการยิงแล้วตำแหน่งศัตรูจะขึ้นในเรดาร์นะครับ แล้วคนอื่น kill ได้ ถึงเราจะไม่ได้ kill แต่เราก็ได้ อี เอ็กซ์ พี จาก suppression นั่นเอง โอเค เหมือนผมจะเจอ sniper ไม่ใช่ sniper แล้วครับ นี่มัน Engineer แต่ผมโดน เอ็ม สองสี่ศูนย์ บี ยิง เออ โดน โดน support ยิงเฉยเลย support ก็คือหน่วยกระสุนนั่นเองนะครับ หน่วยกระสุนนี่ดีนะ จะประมาณว่ากระสุนเนี่ยเติมเท่าไหร่ก็ได้ แต่ผมโดน sniper ส่องอยู่เมื่อกี้ครับ แล้วลงก็ไปนอนแล้วครับผม นี่โอเค เอ้ยเอ้ยโอ้โอ้โอ้โดนสอยจากด้านข้าง ไม่น่ารอดครับ จี ห้าสิบสาม ปืนไหลอ่ะ รู้สึกก็จะเป็นพวก เอส เอ็ม จี นะครับ อยู่ในตระกูล เอส เอ็ม จี โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็น Recon บ้างนะครับผม โดยผมจะใช้ เอ็ม เก้าแปด บี นี่แหละ ปืนนี้นั่นเองนะ ปืนนี้นั่นเองอ่ะ ในโหมด normal เนี่ย เล่น sniper ก็จะยากหน่อยครับ จะไม่ใช่ one shot one kill นะครับ แต่ถ้าเป็น hardcore เนี่ย นัดเดียวร่วงแน่นอนนะครับ อันนี้ดา damage มัน ถ้าเล่นโหมด normal เนี่ย ประมาณ สอง นัดตายนะครับ ถ้านัดเดียวตายก็คือคนอื่นเลือดเหลือน้อยนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะลองดูว่าผมจะสู้เขาได้หรือเปล่า เพราะผมก็เล่น recon ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่กากๆเลยครับสิบตายแปดเนี่ย สู้เขาไม่ค่อยได้ เอโอเค รู้สึกว่าตอนนี้จะสลับ spawn กันแล้วล่ะครับ spawn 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 เฮ้ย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 โอ้ลงไปนอนซะงั้น กำหลบหน่อย ตื่นขึ้นมาทำไม ลงไปนอนเหมือนเดิม โอเค เพื่อน เพื่อนเราเสียบคอ ผมยังไม่เห็น unit ครับตอนนี้ ผมจะเหยียบมาขวาเอ้ยเฮ้ยเห็นเห็นเห็นโอ้โห recon ครับ sniper นั่นเอง งานเข้าละเหมือนเห็นใครแวบๆแถวๆนี้ ถือจุด ซี ซี รอละ โหตรงนี้มุมกำลังดีเลย ยิงไม่โดนเล่นยากครับอุ้ยโดนสอยแล้วหมอบก่อนหมอบก่อน ไหนวะ ไหนวะ โอ้โหเอ้ย ยิงโดนแต่ไม่ตาย ไม่อะไรผมจะไปเล่น Engineer ครับจะลองใช้ SCAR H ดูบ้าง อือหือ sniper rifle เมื่อกี้ยิงโดนไปนัดสองนัด ยิงกันเองทำไมนะเฮ้ยอุ้ย sniper เฉียดหน้า ไม่อยู่แล้วไม่อยู่ให้ฆ่าหรอก หนีแล้วโดดหลบแล้ว โอ้โห เอ อี เค ว่ะ หลบอยู่ในกล่องคอนเทนเนอร์ สิบเอ็ดตายเก้าแล้วว่ะโอ้ยอายยังเลย ต้องค่อยๆเล่นมาแล้วหนึ่งตัวมาแล้วหนึ่งตัวโอเคได้คิวก็ดีแล้วโอเคเพื่อนรับช่วงต่อด้วยนะจ๊ะ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ผมกำลังจะวิ่งเข้าไปคิวในระยะประชิดโอเคตกใจเพื่อนนิดหน่อยโอเคมี engineer ประมาณสองคนแต่ก็สู้ไม่ได้ครับปืนผมดีดไม่เท่าเขานะ fire rate น้อยกว่าซึ่งรอบนี้ผมจะลองเอา เอ ยู จี เอ สาม ของหน่วย Assault ไปบู๊บ้างนะครับ อะไรนะยิงเพื่อนเราทำไมอ่ะไม่ดีเลยนะ เตือนเตือนมาช่วยลบก่อนเตือนอ๋อไม่เตือนอีก อะไรเนี่ยผมได้ Avenger Medal ได้เหรียญอะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้ตาย <laughs> โอ้พวกนี้เถื่อนกันจริงๆเลย ด่านนี้ shotgun จะได้เปรียบมากนะครับ อะไรยิงใครยิงอะไร เฮ้ย นอนโอ้โหทันทันทัน โอเคตายตายตายได้ headshot อยู่เฮ้ยเฮ้ยอีกหนึ่งอีกหนึ่งโอ้ยตายแล้วตายแล้ว เพื่อนเลยยิงซ้ำไป อย่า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 อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวไม่อยู่แล้วตื่นตื่นมาช่วยกันรบก่อนเร็ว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  มีเสียงจากทางด้านนี้โอ้โหไม่น่ามาบังวิถีกระสุนมันเลยว่ะ <laughs> กลับไปเล่น เอฟ สองพัน เหมือนเดิมครับ อะไรเรา อ้าวตายซะงั้นโอ้ยหมอบก่อนหมอบก่อน หมอบก่อนหมอบก่อน โอ้โหโอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้วช่วยด้วยจะตายแล้ว ไม่รอดครับผม แต่คิวได้ตัวหนึ่งก่อนตายก็ยังดีถือว่าโอเคนะ เออขนาดจิตวิปริต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรอะไรเราอะไรเรา หลบหน่อยหลบหน่อยดิโถมาเบียดกันในนี้ทำไมเราโดนสเปซเลยเห็นไหม เล่น recon แต่เอา shotgun มาใช้โหดมากนะครับ แถวนี้แถวนี้แม่งเถื่อนนะเซิร์ฟเวอร์นี้แม่งเถื่อน ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้นะ เฮ้ยอะไรใครปาอะไรมา เฮ้ย engineer engineer ไม่รอดหรอกครับ พยายามหมอบต่ำแล้วเข้าข้างฝาก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่รู้ผมสาดมั่วกันแล้วโดนไม่โดนผมไม่รู้ เฮ้ยใจเย็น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 โอ้ยรอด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  ก็ยังได้อยู่ ก็ยังได้อยู่ก็ยังได้อยู่ตอนนี้เสียงปืนหายเหมือนจะเกิดอาการ lag กับคอมผมนะครับ โอเคเสียงปืนกลับมาแล้วมั้ง เฮ้ยมีคน เดี๋ยวผมจะอ้อมมาทางนี้ครับ จะลองไปตุยหลังเขาดูโอเค ก็ได้คิวอยู่ ยี่สิบห้าตายสิบห้าแล้วผม สู้เขาไม่ได้เลยเขาแม่งเก่ง เอ้ยสองนายโอเค double kill โถเอ้ยโดนตุยหลังโถ เอาใหม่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 เล่นให้ดีๆ คงเล่นไม่ถึงจบเกมแล้วครับผมต้องรีบไปนอนก่อน ตื่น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  อะไรทำอะไรวะฮะวุ่นวายจริงๆแล้วโอ้ยโดนยิงจากด้านข้างตายแล้ว เอ อี เค เก้าเจ็ดหนึ่งครับปืนในตำนาน ผมใช้อะไรบ้างนี่เนี่ย เอ เอ็น เก้าสี่ คือปืนอะไรหรอเฮ้ยปืนปืนนี้ไม่เคยใช้เลย ปืนอะไรวะ ปืนยิงทีละสองนัดเหรอเอ้ยเราเปลี่ยนได้ดิแต่รู้สึกว่าผมจะโดนยิงสวนมาแล้วแหละครับจากด้านข้างนั่นเอง ใครวะ sniper มัวแต่ไปปรับเปลี่ยนโหมดการยิง ตายยัง รีบไปดีกว่าครับอยู่แถวนี้อันตรายเหมือนจะมีด้านซ้ายแวบๆผมเห็น โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ ปืนนี้ไม่เคยใช้นะบอกตรง ยังไม่เคยได้ยิงใครเนี่ยใครจะมาเป็นตัวแรกของเรา ใครจะลองมาเป็นตัวแรกของเรา อยากได้หนูทดลอง ผมได้แล้วล่ะครับตัวแรกครับ เฮ้ยปืนโอเคอยู่ใช้ได้ใช้ได้แต่ตอนนี้ผมจะตายแล้ว reload ช้าไปนะบางที ตายสิตายสิโอ้ได้แค่ assist เจริญพวง ตายเซเถอะ หย่อนระเบิดเข้าไปเลยดีกว่าอย่างนี้ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นปืนยังไม่มีกล้องไม่มีอะไรเลยเฮ้ยอย่ามาบังได้ไหมลงดอทก็ยังไม่มีบูเดียวแบบนี้แหละบูสดบูสดได้คิวใครบ้างก็ไม่รู้ละโอเคก๊อกก๊อก ก๊อกสู้ต่อไปก๊อกสู้ต่อไปโอเคถอยถอยได้คิวใครบ้างวะเนี่ยเข้าบูขนาดนี้แต่ไม่ได้คิวใครเลยเจริญพรเถอะโอเคมีสองตัวเก็บได้แค่ตัวเดียวโดนไซเก้าสิบสองเค เก็บไปนะครับ ใช้กล็อกสิบแปดยิง โอเคเดี๋ยวขอลองลองปืนนี้อีกรอบเมื่อกี้ไม่ได้คิวเลยอ่ะโอ้ มองตรง โดนแย่ตลอดเลย ถ้าไม่มี scope ยิงยากอะบอกตรง ไม่ไม่เถื่อนจริงอยู่ไม่ได้นะ ลงไปนอนลงไปนอนอะไรโอ้โหเอ้ยอุตส่าห์ได้ double kill ว่าจะต่ออีกสักหน่อยก็ไม่ได้ ตายสิบเก้าตัวแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ใช่ละใช้ เอ เค เดียว เอ เค เดียว มีคนมีคนมีคน เหลือสิบเจ็ดนัด เก็บ sniper ได้หนึ่งตัวโอเคเยี่ยมเยี่ยมมอบมอบหน่อยตรงนี้อันตรายมากครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาใจเย็นใจเย็นใจเย็น อะไรเล่ายิงใครอะไรยังไงงงอะไรอะไรยังไงงง โคตรนัวบอกให้นัวจริงอ่ะ เอ็ม ซี หนึ่งหก ไม่ใช้อ่ะ เอ เค ต่อเดี๋ยว เอ เค กำลังมันเลยผมเล่นสาย Assault เยอะที่สุดนะครับตั้งแต่เล่น Battlefield มา เป็นหมอนั่นเองเป็นหมอ หมอหมอหมอ ตายครับตาย โอ้ ถ้าเกิดเกมจะจบจังวะเล่นกันห้าร้อยตัวเฮ้ยเกมจะจบแล้วนี่หว่าเดี๋ยวเล่นให้จบไปเลย อีกไม่กี่ตัวเองครับผมจะปิดเกมด้วย เอ ยู จี เอ สาม จะใช้ เอ ยู จี เอ สาม เป็นปืนสุดท้าย เมื่อกี้สกิดไปนิดนึง ไม่ตายวะ วิ่งเร็วกันเหลือเกินเฮ้ยยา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 โอเคได้คิว ด้านซ้ายเดาไม่ผิดมีเยอะมากวิ่งไปไหนจ้า support อ่ะอุ้ย หลบกระสุนไม่ทันโหนอนยิงเลยว่ะ ยิงจากด้านนอก ไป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 อย่าไปยอมแพ้ขออย่ายอมจบเกมกันไปนะครับผม รัสเซียชนะนั่นเองทีมที่ผมอยู่นะครับ นี่คิวได้ประมาณสามสิบแปดตัวตายไปยี่สิบสามก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ